แล้วก็จะมีแผ่นสำหรับกรอกใบฝากเงินถอนเงิน แล้วก็สำหรับการสมัครเป็นสมาชิก
สมาชิกอ๋อเปิดบัญชีในรูปแบบบัญชีเป็นยังไงไม่รู้
ใบเปิดบัญชี
อ๋อบัญชีธนาคาร อ๋อ นี่เขาเปิดเขาเปิดนะแยก
ก็จะมีค่ะแล้วก็จะมีฝ่ายการเงิน
อ่าเอาสมุดบัญชีมาให้เราดู
ค่ะสมุดบัญชีก็จะนี่ค่ะกำลังจะมาให้ค่ะ
เออเป็นแบบธนาคารโอ้แบบงามเลย
ฝากที่แหละครับ ฝากไว้จังสิได้ถือมานำ
แม่
เราดู
รูปแบบ
เขาจะบอกว่าคือสิได้สมัย
มีการปล่อย
มีของแถมไปนั่นดีเออเหมือนเหมือนของจริงเลยเนาะอืมไม่ได้เสียเอาหลาย เปิดขั้นต่ำเท่าไหร่
ว่าต้องเป็นแบบไหนน่าจะเป็น
หนึ่งร้อยบาท แล้วทีนี้รายวันล่ะ
เราจะแล้วแต่ค่ะว่านักเรียนจะมาฝาก
ทุกวันก็ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่
ค่ะแล้วแต่เลยค่ะแต่ว่าเป็นการเปิดบัญชีขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
เขาเขาบังคับว่าเปิดแล้วเปิดก็เปิด
พอเปิดก็มาตามขั้นตอน
แล้วโรงเรียนเขาจะเรียนที่
ตอนนี้เรามีแต่ละคนเนี่ยคนฝากสูงสุดประมาณเท่าไหร่ที่สมาชิกที่มาเปิดบัญชี คนทั้งหมด
ตอนนี้ก็ประมาณ
เท่าไหร่
สามสาม